ค่ายจริยธรรมโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลวันที่2ของการอบรมนะครับ เมื่อคืนเราได้จุด เทียนปัญญา เปิดตาเปิดใจสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล
ก็ กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ภาคเช้าภาคค่ำก็จะมีกิจกรรมทำวัดสวดมนต์แล้วก็เจริญสมาธิภาวนา กิจกรรมภาคเช้าหลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จจะพานักเรียนออกเดินจงกรมฝึกเจริญสติ รับอากาศบริสุทธิ์ในยามเช้า กิจกรรมในภาคบ่ายเป็นรายการพบพระพบธรรม สนทนาธรรมปัญหา ไขข้อข้องใจ ใครอยากรู้อะไรก็ถามพระมาได้ พระจะไขข้อข้องใจทุกปัญหาที่นี่มีคำตอบ หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมตามรอยเท้าพ่อสานต่อความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภาคค่ำจะเป็นกิจกรรมเล่าสู่กันฟัง ประเมินผลการปฏิบัติธรรมประจำวันของแต่ละกลุ่มสมาชิกในฐานว่าวันนี้ได้อะไรบ้าง
สวัสดีครับคุณครู ครับคุณครูมีการดูแลลูกๆนักเรียนที่เข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็ในการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมครั้งนี้นะครับ ทางค่ายของเราก็ได้วางกฎระเบียบและกติกาในการเข้าค่ายเอาไว้ ซึ่งที่เน้นหนักมากที่สุดนั่นก็คือระเบียบวินัย ซึ่งระเบียบวินัยเนี่ยเป็นการบ่งบอกอีกชนิดหนึ่งอยู่แล้วว่าทำให้ตัวเองนี้ สามารถอยู่ในค่ายได้อย่างสงบร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขพร้อมทั้งทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งจนกว่าจะครบตามจำนวนวันที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในสังคมปัจจุบันเนี้ยการดำรงชีวิตโดยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั้น ระเบียบวินัยเป็นตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอันตรายสำหรับตัวเอง หรือว่าภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยถ้าเรามีตัวคำว่าระเบียบ แล้วก็มีคำว่าวินัยเข้าไปจัดการ ตัวนั้นก็จะสามารถทำให้เรานั้นอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ